สวัสดีครับ ผมมาประชุมที่ Ras Al Khaimah นะครับ เป็นการประชุมทีมประเทศไทยครั้งสุดท้ายของผม วันนี้มากับทีมประเทศไทย สักพักหนึ่งจะประชุม ประชุมเสร็จก็กลับนะครับ พักที่อนันตราที่ Ras Al Khaimah เดี๋ยวจะให้ดูสภาพห้อง <laughs> แต่เมื่อคืนนอนละ <laughs> สภาพห้องอาจจะยับเยินนิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวให้ดู ก็จะมีอ่างน้ำนะครับ มีอ่างน้ำ ส่วน shower เนี่ยก็จะมีทั้งข้างในข้างนอกนะฮะเนี่ยก็ถือว่าสวยงามทีเดียวครับ ลักษณะก็จะเป็นพูลวิลล่า เป็นพูลจิ๋วๆนะฮะ คือในบังกะโลถ้าเป็นแบบนี้ก็จะมีพูลขนาดจิ๋วเนี่ย ซึ่งเมื่อคืนได้ว่ายน้ำละ ตอนนี้น้ำลงนะฮะ น้ำลง เมื่อวานมาถึงตอนบ่ายๆน้ำขึ้นนะฮะน้ำลง เดี๋ยวสักพักก็จะไปประชุม ถามว่าทานข้าวไหม ปกติไม่ทานข้าวตอนเช้านะครับ ให้ดูที่ระเบียง นี่คือ Ras Al Khaimah ครับ